สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุ่นที่ช่อง Noonninn นะคะ วันนี้เราจะมารีวิว palette ของ Clio นะคะ ซึ่งนุ่นมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันจะเป็นรุ่น Pro Eye Palette Air นะคะ สีนี้คือสี 02 จะเป็นออกโทนพีชชมพูออก warm tone แล้วส่วนอันนี้จะเป็นทาง cool tone นะคะ คือเป็นสี 07 ออกเป็นแนวลาเวนเดอร์นะคะ วันนี้ก็จะมาสวอชแล้วก็ทาบนตาให้ทุกคนดูลุคนี้เลย งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ อย่างอันนี้มันจะมีเป็นผสม shimmer เล็กๆ แต่ก็ยังเป็นสีชมพู base เนื้อ matte อยู่นะคะ ส่วนอันที่เป็นออก shimmer glitter เป็นเนื้อแบบกากเพชรไปเลยก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวอันนี้ แล้วก็เป็นสี matte มีโทนน้ำตาล มีโทนแบบออกส้มอิดๆ แล้วก็สีพีชนะคะ ได้ทั้งสีอ่อนแล้วก็สีเข้มเลยเบอร์ 07 ก็จะเป็นออกโทน cool มากๆ น้ำตาลมันจะออกเป็นมิ้วๆนะคะ ก็คือมีออกน้ำตาล 3 เฉดเลย แล้วก็เป็นม่วงก็จะเป็นออกชมพูตรงนี้ แล้วมันก็จะไล่มาตุ่นๆ สีนี้ก็เป็นสี matte ที่มีเนื้อเป็น shimmer อยู่ข้างในเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นตัว shimmer แบบที่เป็นกากเพชรเลยก็จะเป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวนอกนั้นก็จะเป็นสี matte ด้านบนก็จะเป็น 02 แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น 07 นะคะ นี่ทุกคนลองดูสีได้ อันนี้ก็จะเป็นโทนชมพูพีชแล้วก็มีสีที่เป็น shimmer หลายสีเห็นไหมคะ มันจะเรือง แต่อันข้างล่างเนี่ยจะมีแค่สีแรกนะที่เป็น shimmer นอกนั้นก็จะเป็นเนื้อ matte หมดเลย มันก็จะให้ความนัวไม่เหมือนกันนะคะนุ่นก็จะแต่งแบบแนวที่แต่งในชีวิตประจำวันไปเลยนะคะ ตอนแรกจะเอาสีที่ 3 มาลงทั่วเปลือกตา จะเป็นสีส้มออกพีชพีชอันนี้ เนื้อสีเขาก็คือมีความคมชัดนะคะ เนื้อไม่ค่อยเป็นฝุ่นเท่าไหร่นะ แล้วก็เกาะผิวดี มีความโปร่งแสงของสีอยู่นะคะทำให้เราบิวได้เรื่อยๆ ต่อไปจะเอาสีมาขัดตรงนี้ นี่ก็จะป๊อปขึ้นมาเลยใต้ตาเพื่อที่เราจะเกลี่ยพื้นที่นะในการทำ dolly eye ขึ้นมา เราก็เอาสีเข้มลงไปก่อน สีแบบสว่างมาก ต่อไปสีที่ 10 จะเป็นน้ำตาลออกตุ่นๆนะคะ มาลงตรงหางตาตรงนี้ระบายไปเลย ด้วยความที่โทนสีเขามันแบบเขาเลือกสีที่มันดูไล่กันมาแล้วนะคะ มันก็จะทำให้เราเกลี่ยง่าย แล้วก็เอาสีที่ 11 มาทาชิดโคนขนตานิดนึง เพิ่มความเป็นเงานะคะ หางตรงนี้นิดนึง ถ้าในชีวิตประจำวันนุ่นก็น่าจะทาแค่ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะทำ dolly eye ก็ทำแบบนี้ เนี่ยมันจะเห็นร่องตรงนี้ใช่ไหม เราก็วาดไปเลย ค่อยๆระบาย สร้าง shape นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เอาสีที่ 2 มาช่วย blend เพราะว่ามันจะออกเทาหน่อย เนี่ย Dolly Eye ก็จะใช้เป็นหัวแปรงดินสอ จิ้มสีที่2สีที่2เขาจะเป็นสีแบบออก ขาวๆมุกๆอ่ะ แต่ว่าเป็นเนื้อ matte นะคะทุกคน มาลงใต้ตาเห็นปะ มันก็จะมีความพ็อปขึ้นมาละ อันนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ใครอยากให้ข้างบนเราเข้มขึ้นเราก็จิ้มสีน้ำตาลเข้มมาลงตรงนี้ได้ ชิดๆโคนขนตา ก็จะจำกัดเนื้อที่ไปได้อีกนะคะนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นก็เอามาเชื่อมตรงนี้ อันนี้กรณีแบบไม่กรีดอายไลเนอร์เลยนะ ไกด์ตรงหัวตาด้วยสีอ่อนเนื้อ matte ก่อนนะคะ ก็ มาลง เนี่ยแบบนี้สีที่2นะ อันนี้หัวตามันก็จะสว่างขึ้นแล้ว แล้วก็นุ่นจะเอาสีที่1ที่เป็น shimmer มาลงเพิ่มอีกหน่อยนะคะ ถ้าใครอยากให้มันป๊อปขึ้นก็ dolly eye ก็เอาเป็นตัว shimmer มาจิ้มจิ้มหน่อยได้ shimmer glitter มาไล่ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ สีที่มันเป็น shimmer สีทองอะไรพวกนี้เราก็อาจจะเอามาลงทับบนเปลือกตา อันนี้คือสีที่5นะคะ ให้ความแบบ เป็นประกายเล็กๆ สามารถเอามาทาหัวตาเพิ่มได้ด้วย นิดหน่อยตรงนี้ นี่ อันนี้คือตาที่แต่งจาก palette นี้ Everyday ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ป๊อปขึ้นมาเลย สวยนะ Clio อ่ะ มันจะเป็น palette ที่แบบว่า ไม่รู้ดิเขาจับคู่สีมาดีสำหรับนุ่นนะ นุ่นรู้สึกว่าใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆ พก palette เดียวสามารถทาได้เลยอะไรอย่างงี้นะคะ จริงๆ สามารถเอามาทาคิ้วได้ด้วย เอาสีน้ำตาลที่เข้มที่สุดมาจืดๆๆสีมันเข้มเลยเห็นปะทาแล้วแบบติดเลย เราสามารถเอาน้ำตาลที่2นะคะ ที่มันเป็นสีออกมิ้วๆหน่อยเนี่ยเกลี่ยได้ เพราะว่ามันก็ยังดูมีความสีอ่อนแต่ว่าเนื้อสีแน่น อันนี้คิ้วเราก็โอเค เรียบร้อยนะคะกับตาข้างนี้ ต่อไปแล้วก็จะมาทาสีอมม่วง อันนี้มันจะมีสติกเกอร์แถมมาให้ด้วยนะคะ นุ่นก็เลยเอามาติดไว้ตรงนี้ ตาข้างนี้นุ่นก็จะแต่งคล้ายๆกันนะ ก็คือจะเอาพวกสีที่มันเป็น matte matte เนี่ยเกลี่ยๆเบอร์ๆจริงๆถ้าดูสองสีนี้มันก็ออกโทนส้มพีชอยู่นะ แต่ว่ามันจะมีสีแบบออกแนวม่วงๆมาตัดข้างบนนะคะ mix กันไป อันนี้ก็จะมีสีน้ำตาลเยอะอยู่ ผสมสีที่3กับ4นะคะ ทาไปทั่วเปลือกตาเลย มันจะเป็นสีใกล้ๆกันเราก็ไล่ไปได้เลยเนี่ย สีชัดเหมือนกัน แล้วก็เวลาเราเอาแปรงไปเคาะอ่ะ มันจะไม่ได้ร่วงเป็นผงๆนะคะ คือสีมันจะติดแปรงดีมาก ก็สามารถเกลี่ยเป็นบริเวณกว้างๆได้เลย นี่ เห็นไหม จะให้คนละอารมณ์ ใต้ตาก็จะเอาสีที่2กับสีที่3ผสมกันนะคะ ให้มันดูมิ้วๆหน่อย ประมาณนี้ จะเอาสีที่3กับสีที่4แถวล่างนะคะ มาผสมกัน มันจะเป็นแดงๆกับน้ำตาล แล้วเราก็ทำ dolly eye นะ ทำเหมือนข้างนี้เลย ทำให้มันเป็นรอยออกมาแล้วเราก็ขีด อันนี้มันจะออกโทนส้มกว่าใช่ไหม อันนี้มันจะออกตุ่นๆ อันนี้ใช้สีที่4กับสีที่5นะคะ แถว2ผสมกัน ลากมา นี่ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้เป็นสีสุดท้ายนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม เอามาชิดขนตาตรงนี้เพิ่มมิติ แล้วก็ชิดข้างใต้นี้ด้วยนี่คือสีน้ำตาลเขาอะมันมีหลายเฉด คือมันจะทำให้แบบสีมันพอปขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง ตัวสีที่นุ่นจะเอามาใช้ทำ dolly eye สีแถวหนึ่งนะคะ จะเป็นม่วงตุ่นๆ ลงเป็น base ก่อน นี่ มันก็จะได้ dolly eye แบบ อย่างนี้มานะ แล้วก็เอาสีที่เขาเป็น shimmer มาลงหัวตาหน่อย เขาจะมีสีแบบ shimmer แค่สีเดียวนะ ลงหัวตา แล้วก็ลงตรงช่วงกลางๆของอันนี้ ด้วยความที่อันนี้เขามีสี shimmer แค่สีเดียวเนาะ เราก็จะเอามาลงแค่ประมาณตรงนี้ นี่จะเป็นโทนม่วงออก cool tone ไปเลยนะคะ เอามาลงตรงเปลือกตาตรงกลางด้วยนี่ แล้วก็เอาโทนสีน้ำตาลแถวล่างสีที่4นะคะ มาเขียนคิ้ว นี่ผสมผสมกัน ถ้าอยากได้สีเข้มหน่อยก็แตะสีสุดท้ายนะคะ แล้วก็เอามาเติม นี่นี่นี่มันจะนัวๆสีได้เป็นน้ำตาลอมม่วงๆนะคะ อย่างส้มอันนี้มันก็จะเอามาตัดแบบผสมผสมกันหน่อยได้ อยากให้มันเป็นโทน cool tone ม่วงไปเลยนะคะ ทุกคนจะได้เห็นความแตกต่าง เดี๋ยวเอาสีนี้3สีประมาณนี้มาปัดแก้ม ตรงนี้ให้มันนัวๆหน่อย ก็อยากจะให้มันเป็นแบบชมพูอมส้มปุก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  โหติดมาเยอะเลย เพราะว่าจริงๆมันเป็นอายแชโดว์เนาะ ก็ขอหน่อย เอามาลงหน้าแก้ม นี่ โอ้สีน่ารักเลย ข้างนี้ก็จะเอาสีโทนม่วง สีนี้ แต่ว่าเดี๋ยว drop ตุ่นด้วยสีนี้หน่อย ผสมกันประมาณนี้นะคะ 3สีตรงนี้ กลัวมันจะเข้มเกินเหมือนกันนะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบ ออกลาเวนเดอร์ไปเลย อู้ สวยเลยค่ะ ไปติดขนตาปลอมกับไปทาปาก แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกัน กลับมาแล้วค่ะ อันนี้คือไปติดขนตาแล้วก็ทาลิปนะคะ ขนตาจะเป็นอันนี้เบอร์แบบฟุ้งๆหน่อย มันจะดูเป็นธรรมชาตินิดนึงนะคะ เป็นแบบอันนี้จะเป็นเบอร์ fish tail นะคะ อันนี้คือเบอร์ขนตานะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ส่วนอันนี้ก็คือ feel ขนตาใกล้ๆเนาะ เผื่อใครอยากได้ขนตาไปด้วยนะคะ palette เบอร์ 02 กับ palette เบอร์ 07 นะ อันนี้นุ่นไม่ได้ปัดขนตาล่างนะคะ แบบอยากให้มันเห็นแค่แนวขนตาเล็กๆ อะไรอย่างนี้อายแชโดว์มันจะได้เด่นนะ แล้วก็แก้มเนาะ ส่วนลิปอันนี้จะเป็นโรแมนสี 04 นะคะ Hippie Berry ก็จะทาประมาณนี้คือเป็นสีกันตายที่นุ่นพกตลอด นุ่นก็เลยรู้สึกว่าถ้านุ่นแต่งโทน warm หรือว่าโทน cool นุ่นก็ใช้สีนี้อยู่ดีนะคะ เป็นสีที่แบบใช้ใน everyday look แบบเวลาไปทำงานอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเนื้อมันดีแล้วก็มันให้สีที่ จะว่า cool มันก็ได้นะนี่ ไป warm ก็เหมือนจะไปได้ ที่นุ่นเอามารีวิว เพราะว่านุ่นน่ะชอบเนื้อเขามากนะ palette Clio เขาก็ออกมาเรื่อยๆนะคะ มีแบบหลายๆสีอะไรเงี้ย ไม่ได้เป็น product ที่แบบใหม่เลยแล้วก็มารีวิว แต่คิดว่าน่าจะมีหลายๆคนที่แบบอยากดูรีวิวอยู่ เพราะว่าด้วยความที่เขามีหลายสีด้วยแล้วก็เลือกไม่ถูก ตอนที่นุ่นอยากได้นุ่นก็ไปดูรีวิวแบบของทางเกาหลีเยอะมากนะคะ ว่าแบบสีไหนที่มันดูจะเป็นโทนสีที่เราได้ใช้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็เป็น2สีที่นุ่นคิดว่ามันดูจะได้ใช้นะทั้งแบบ cool tone กับ warm tone นะคะ ตัว Clio ด้วยความที่ว่าเขาเป็นแบรนด์เกาหลีเนาะราคาเขาก็จะอยู่ประมาณแบบเกิน 500 ขึ้นไป แต่ว่าไม่ถึงพันนะคะ ก็ยังอยู่ในงบหลักร้อยอยู่นะ อยากให้เพื่อนๆช่วยตัดสินใจนะคะ ว่าจริงๆอ่ะนุ่นเหมาะกับ cool tone หรือว่า warm tone นะ เพราะว่านุ่นอ่ะก็ไม่เคยไปทำ personal color นะ จริงๆอ่ะนุ่นก็ไม่ได้รู้ตัวหรอกว่านุ่นอ่ะเป็นโทน cool หรือว่าโทน warm นะคะ แต่ก็ยังลองซื้อ palette อายแชโดว์หลายๆอย่างมาลองแต่งดูนะ ในความรู้สึกอ่ะนุ่นก็รู้สึกว่าโทน warm มันก็ได้แต่โทน cool มันก็ดูได้เหมือนกัน มันแล้วแต่ลุคแล้วแต่ชุดที่เราแต่งด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วก็เพื่อนๆคิดว่านุ่นเหมาะกับฝั่งไหนนะคะ ก็คอมเมนต์คุยกันไว้ได้นะคะ ด้านล่างเลย เดี๋ยวนุ่นจะไปอ่านนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนุ่นก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย